ครึ่งสอบ
เอ้ยได้เอาอย่างปล่อยบ่
บออันนี้มีแต่ ขี้วัวกับแหนแดงเลย เออโยน
โอ้โหตอนนี้เลยว่ะ
เออ
เอาไปผูกโค้งกิน
โยนเลยอ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
โอ้ยทางนั้นก็มีใครเลย
เออเดี๋ยวค่อยไปเก็บ อันนั้นไข่ไก่ชนเด้
อ๋อ นี่หลายตัวได้ทุกคนมัน
งวบงวบ นี่ตัวนี้งวบตัวใหญ่ๆไหมเออ เราเก็บเราต้องเพาะเมล็ดเนี่ยปะเดือนกันยาเดือน9
เดือน 9โอเค
แล้วพอมันแก่มันจะแก่เมล็ดแก่นี่ก็คือประมาณเดือน 12แล้วก็
สบายดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะตอนนี้ตัวก็ได้มาอยู่ที่ สวนไอวันด้วยกันเนาะ Garden Tree เนาะมื้อนี้ก็พวกเราสิมา เก็บนี่แหละทั้งหลังนี่แหละทุกคนมันสิเป็นแหน่แดงเนาะเฮาสิเก็บไปเกลือไก่ นี่ แล้วก็สิเอาปลาดุกเนาะไปเกลือเตาเนาะ เกลือเตาปิ้ง <laughs> ต้องเอาอะไรไปไหนไอ้วัน
เข่งหนึ่ง
นี่มื้อนี้มาอยู่กับ ไอ้คนรอแล้วเนาะกับไอ้วันเนาะเราสิบ่อยากสู่กล้องมาไหนเราว่าให้เอาอีโมจิการ์ตูนใส่น้ำเด้อเราวะบังหน้าตัวเองเราวะนะ <laughs>
ยางผู้สาวนำพ่อ
ยานผู้สาวมักเพิ่นว่า
ยางผู้สาวนำพ่อ
นี่
อุตส่าห์หนี้มาโดนละ
โอ้โห บ่ได้มาเตะมานเรา อันนี้เอาเพื่ออย่างนี้ไว้กินปลาดุกแล้วสิอันนั้นเอาสิวะซิดเบ็ดเอา
ซิปเป็ด ใครอยากกินก็ซิปเอาเลย
นี่อันนี้สิแบบ นี่เนาะ
อ่ะ
อันนี้เนาะเอาคู่นึงบอกเลย
คู่หนึ่ง เข่งหนึ่ง
ว่าตัวนี้มันแห้งบ่เป็นมันอันมันหลายโพดแล้วมันตายวะนี่
ใช่
เนาะ
บางทีมันลอยขึ้นมาบางทีปลามันขึ้นมาเล่นน้ำแล้วมัน
อ๋อแล้วหากมันบ่ถือกับน้ำเนาะ
ทำ จ่า
เอาพอเอาเข่งนึงเลยกะเหลือๆเลยเนาะมื้อนี้เราสิเอาอยู่สองหนองเลยทุกคนเด้ออันนี้เป็นหนองปลาดุก
ใช่
หนองปลาดุกที่ว่าเราเลี้ยงอยู่ลุ่มนี่แหละอันนี้เป็นบอลไว้ให้มันหายใจเห็นบ่
จ้ากับให้เหยื่อให้อาหารเด้
แล้วก็บ่ให้ โดยคันว่ามันบ่มีอันนี้มันก็สิกั้นแล้วก็อันนี้สิเข้าไปหมดเนาะ
ใช่จ้ะ
ขนาดซะนี่มันยังเข้าไปแล้วทุกคนเห็นบ่ตักเอาเน้นก่อน ดื้อมันดื้อ เนี่ยแดงนี่เขาเจ้าขายตัวเนาะ
จ้ะโลละ100
โอ้ แต่ว่าคันเอาไปโลนึงแล้วน้องว่าเอาไปเพาะเอามันก็น่าจะเหลือแล้วเนาะ
ใช่จ้ะอย่างเข่งนี้จัก3 โล เนี่ยได้ทั้งหนองเนี่ยหนองนี่ประมาณ3
3 โลเนาะ
คูณ 5
โอ้
3 เมตรคูณ 5 เมตรหนองนี้นะ
ถ้าน้องไปน้องก็สิไปเฮ็ดอันนี้ก่อน สิไปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดบอลเลี้ยงเนี่ยแดงแล้วก็เอาปลาดุกปล่อยให้กัน <laughs> ก๊อปไปหมด <laughs> มีอย่างก๊อปได้เขาก็ก๊อปเอานะทุกคนเนาะช่วงนี้ โอ้เหลือๆละ
อ่ะ
พอ
ได้ละเทเลย
โอเค
จ้ะอ่ะ
คือสิกินดีขนาดเนาะ
ใช่แล้วแล้วก็อ่ะอีกเข่งหนึ่งเอา
เอามานี่ก่อนบ่เดี๋ยววางลืมบ่
ไม่เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาวะ
อ่ะ
เอาไปทางนี้เลยป่ะ
เอาเออเอาไปเลยเอา
บ่ตักเอาอีกก่อนป่ะ
ไปตักอีกน้องหนึ่งเด้
อ๋อเอานี่ไปนำบอสันตัก
บออยู่นู่นมี
ที่ใส่อันแท้ ไหนซะ แรกๆก็แต่งตัวนั่นอยู่เลยหลังๆมานี่แต่งตัวสบายเลยบัดนี้ สบายสบาย คือเก่าเนาะยามยังบ่ทันลึงเฮาเดี๋ยวมันก็สิส่งเสียงเห็นบ่พอแต่เว้า
<laughs> อ่ะนี่
อันนี้เป็นหนองที่สอง
จ้ะอันนี้เป็นกระชังบกเนาะ เขาเรียก
ทางบก
คนไทยเขาเรียกกระชังบก เอาไว้เลี้ยงกบได้แต่เราเอามาแปลงมาเลี้ยงแหนแดง
อุ้ย น้ำใส่อีหยังเอ่ย
น้ำนี่เราเอาน้ำเปล่าเราแล้วก็ใส่ขี้หมูเอ้ยขี้วัว ขี้วัวประมาณ ครึ่งสอบ
เอ้ยได้เอาหยังปล่อยบ่
บออันนี้มีแต่ ขี้วัวกับแหนแดงเลย แต่ว่าสำคัญคือต้องกางสแลนนะเห็นปะสแลนข้างบน
มันบ่มีมันสิบ่มียุงบ่เอ้ยเนาะนี่
เออมีอยู่ถ้า เราได้สังเกตนะแต่ถ้าเกิดอยากกลัวมีก็เราก็ปล่อยปลา
ไป
หางนกยูงนะ
แม่นหานกยุงกันเลยเนาะโอ้ถือว่าขี้ไหลอยู่ได้นี่เบิ่งนี่
เออ เออ
ฟูๆอองลองเลย
ตักออกมาเลยไม่เป็นไรตักออกมาเลย
อยู่ ไทยนี่ เขาเอิ้นน่ะ
อะไร
วัวหรือว่างัว
วัว
วัวเนาะ
วัว วอแหวน
เพราะว่าน้องปกติน้องเขียนชื่อคลิปน้องสิใส่ว่ะ น้องสิเว้าเอาเนาะแล้วมันก็สิออกเป็นวอ
วอ วอแหวนสองตัว
แม่น
วอแหวนพนักอากาศสองวอแหวน
หันอากาศอะ
เออ
ไม่กัน
เออ
แล้วก็ ที่ออกนั้นมันเป็นไทยมันเป็นงัวหรือเป็นวัวดิวะแต่ว่าอยู่ลาวสิเอิ้นงัว
ใช่อยู่ลาวเรียกงัว อยู่ไทยเรียกวัววอแหวน ไอ้ตัวลองตักมาแล้วเอาเดมาทางหน้ากล้องแล้วตักเต็มเต็มตักเอาช่องนั้นก็ได้ช่องนู้นจะได้เยอะๆเออ
ช่องเมกเนาะ <laughs>
จะพาไปฮอดช่องเม็ก
นี่เต็มๆทุกคน อันนี้เป็นอาหาร พิเศษสำหรับน้องไก่เขาเนาะกับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดเข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยว
เอาไปเกลืออย่างก็เอาไก่กับอย่างก็นี่
ไก่กับปลาวันนี้เราจะพากันไปเกลือไก่กับเกลือปลา
เอานี่ได้เกลือป่ะ
เออ
เอาปันจีบูฟูอ่ะ ซับอ่ะ
บอแล้วเดี๋ยวจะพาไปเกลือเนี่ย
อ๋อ
พอละเท่าละ
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะเอ้าอันนี้กะดีขนาดเกาะนี่นะ น้องเห็นไอ้วันใส่หลายหลายตัวเกาะนี่
ป่ะพูดละเข่ง
ไหวบ่
ได้ป่ะอ่ะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งวิธีนำไอ้วันเนาะเราสิพาไปเกลือเอ้าได้เวลาละ
นั่นละ อ่ะตัวไปทางนั้นตัวไปทางนั้น เดินทางนู้น เงียบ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 
เข้าเลยเหรอ
อ่ะ
เอาอันนี้ก่อนบ่
วางไว้นั่นแหละเอานี้มา
โอเค
ตัวเป็นคนเกลือไหมเดี๋ยวเอ้ยถ่ายให้
โอเคมา มื้อนี้ก็ได้ลงมือละ
มา
ลงมือก็ลงมือให้มันสุด
ไปเข้าไปเลย
มา อาหารพิเศษ
อุ้ย ตัวหนึ่งเป็นปุ๋ยไก่ละ
โอ้คือเบี้ย มันคือตาย
มันป่วย
อ๋อ
สงสัยมันมีตัวที่มันตาเสียหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะโยนไปเลยไหมโยนไปเลยโยนไปลองโยนเลยโยน
ใส่ใส่นี่เลยบ่ โยนเลยว่ะ
โยน
โอ้โหตอนนี้เลยว่ะ เอาไก่ผู้คือบ่มากิน
โยนเลยอ่ะเดี๋ยวเอ้ยเอาอันนี้ออกก่อน
อุ้ยส่งโอ้อันนั้นไข่ว่ะ
ใช่
มีแต่อันนี้มันป่วยตั้งแต่อันนั้นแล้วมันบอก
สงสัย
มันป่วยตั้งแต่เมื่อวานที่บอก
ตามันเจ็บหรือเปล่า ไม่ใช่สงสัยเป็นตัวป่วยเฉยๆนี่แหละ
บางที
เนี่ยโยนเลยโยนกระจายกระจายให้มันกิน
มันอาจจะเฒ่าได้เนาะ แม่นบ่
ฮะ
บางทีมันอาจจะเฒ่าได้บ่ ฮอดอายุไข่มันเนาะ
ไม่น่าจะป่วย
อ๋อ
ตัวนี้น่าจะป่วยไม่น่าเท่า
ไปเบิ่งไข่บ่บัดนี้เฮา
อ่ะเก็บไข่เลยอ่ะไปตัวไปเก็บเดี๋ยวเอื้อยเอาอันนี้ออก
ไข่เอ้ยน้องเก็บบ่ เก็บใส่นี่บ่ถ้าเก็บใส่เสื้อ
เก็บใส่เข่งนั่นแหละ
ใส่มื้อนี้ในคือแจพุ่นนี่
ทางไม่มีใช่ไหม
มีอยู่โอ้ยทางนั้นก็มีไข่เลย
เดี๋ยวค่อยไปเก็บ อันนั้นไข่ไก่ชนเด้
อ๋อ อันนั้นเป็นของอันนั้นดิ ของไอ้โรดดิ
ใช่
<laughs> นี่ไข่ทุกคน3หน่วยละ มือนี่ ว่ามันอ้ายเพิ่นน่ะลืมเก็บลืมเกลือมื้อวานนี่ ใน5หน่วยมื้อนี้
เออ
ย่านแม่นน่ะนะ ย่านไอ้โรดลืมเกลือเด้อทุกคนมื้อวานนี่ <laughs> เบิ่งมาเดี๋ยวออกไปนั่นไปก่อน นี่นะทุกคนเนาะ ไก่ของเรา ก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกคนไก่ไข่มันสิสิ้นหน่อยนึงเนาะนี่ เพราะว่าเราเข้ามาเกลือประจำ อันนี้พันธุ์หยังก็เอ้ย
ไก่ไข่โรดไอแลนด์
โรดไอแลนด์นี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ขอโทษมันเป็นพันธุ์ไฮบริด
ไฮบริดวะ
เป็นพันธุ์ผสมเป็นแบบเพาะให้มาเป็นไข่หลาย
โดย พันธุ์ไฮบริดเนาะ นะเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดทางอื่นเนาะ โอกอากออกออกนี่แหละ <laughs> มาก็จอบแต่เกี่ยมแต่ที่ขย้ำเฮานะทุกคนเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นไก่ชนของไอโรดคือกันเนาะนี่ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอาหารเกลือปลา เฮ้ยบ่ตั้งชื่อมันจะบาดว่างัวนี่
มีชื่อค้ำกับคูณ
คำกับคุณ
แม่ชื่อค้ำลูกชื่อคูณ
<laughs>
ค้ำคูณกินทุกอย่าง
อันนี้คำตีอันนี้
มีแล้วทดลองด้วยนะ ไม่ยอมกินไหนแดง ไม่กิน อ่ะลองให้ลูกกินดิ
มา ตรงนี้นึง
พอเห็นเราเห็นไหมพอเห็นเราปุ๊บนี่
ยันนิดนึง
พอเห็นเราปุ๊บ
เฮ้ยเคยจับให้มันกินบ่
นี่เดี๋ยวมันไม่กิน
มันไม่กินในแดงแล้วมันก็บ่อยากวนไปเลย <laughs> ที่จริงนอกเหตุอันนั้นเลยเขาเจ้าเอาแหนแดงไปซับอัน อันนั้นให้
ไปสับกับไปคลุกใส่ฮัม
หมูบ่ปะ แม่น
ก็ได้แต่ว่าเราคิดเราไม่ได้ไปซื้อไง
คุกเซฮัม
เนี่ยเราจะโยนตรงไหนดีเอาตรงไหน
เอาบ่นี่บอกมันอยู่หลายหรือว่าเอาแจนั่นบ่
ตรงไหนมันก็หลายแต่ว่าตรงนั้นจะร้อนร้อนไหมถ่ายกลางแดดบอก
แม่นบ่ บ่เป็นหยังแดดก็ได้
แดดแล้วถ้าแดดตรงนี้ดีกว่า
วานเลยนี่
ฮะ เออ
มืดอยู่อ่ะ
คอยดู น่ะมาแล้วเห็นไหม
โอ้โหแสดงว่าเอาแหนแดงมาปล่อยเอาแหนแดงมาเลี้ยงยี่นี่มันบ่มือบ่เหลือ
นี่ เออ คือมาขยายที่นี่ไม่ได้แต่เราตักมาให้เขากินได้
<laughs> โดย
นี่เห็นไหมนี่
ปลานิลเนาะ
ปลานิลปลาแรด
ปลานิลกับปลาแรด ปลาน้อยๆบ่แม่น
นี่เห็นไหมหัวดำๆนี่ปลาแรดนี่
ปลาหยังวะ เด้ๆ
หัวที่มีจุดดำๆเห็นไหมเห็นไหม
โดยเห็น น้อยๆเห็นดิปลากระเดิด
ไหน
เด้
ไม่ใช่ลูกปลานิลลูกปลาตะเพียนบอก
นี่เด้ปลากระเดิดตี้
เหรอไม่รู้ <laughs> มาจากไหนปลากระเดิด
เด้น้อยๆนะ
เออไม่ใช่ลูกปลาแรดบอกนี่ปลาแรดนี่
มันมีห่างเด้
เออก็เดี๋ยวแหละปลาแรดก็มี
ยาวๆเด้ปลาแรดว่ะ
เออปลาแรดมี
ลูกมันน่ะ
ใช่ใช่เพราะพี่ไม่เคยปล่อยปลากระเดิดเด้
ว่ะ <laughs> เอ้ยบ่ได้โตกันไปกินจากบ้านอ่ะ
ตก
อู้นะพุ่นน่ะ
เออ
พาลูกมันบักหลาย
นี่ดูพ่อกับแม่มันเห็นไหม
เอ้ยบ่ได้เอามาปล่อยที่นี่มันออกเองติ
ใช่
โอ้
คือเราเลี้ยงให้มันเป็นธรรมชาตินะให้มันขยายพันธุ์เอง
ก็คือบ่ได้ตั้งใจสิเลี้ยงขาย
ไม่
เลี้ยงกินอย่างเดียว
ใช่ เราก็มีหลายสายพันธุ์เนาะเราเลี้ยงขายมันก็จะได้อย่างละหน่อยนะแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงกินเท่ากับเราได้กินหลายอย่าง
โดย
เราต้องเลือกเอา
เบิ่ง ใกล้ๆนี่หลายตัวได้ทุกคนมัน
งวบงวบ
<laughs>
นี่ตัวนี้งวบตัวใหญ่ๆเห็นไหมเออ
เห็น
นี่ ก็คือ
เกือบโลได้เนาะตัวนั้นเนาะ หรือว่าโลแล้วอ่ะ
น่าจะเกือบแล้วแหละ
8 ขีดเนาะ7 ขีด 8 ขีด
ตัวใหญ่มันยังไม่ขึ้นมา
โห
อันนี้
ป่าอันนี้หลายเนาะ
ปลาแรด
ปลาแรดหลายเนาะ
คือเขาอยู่แถวนี้ไง เขาชอบอยู่เย็นๆว่าเขาจะอยู่แถวๆเนี้ย
ลูกมันก็หลายเนาะ โอ้โหเอ้ยบุเลี้ยงหมูเอ้ย
ยังคิดอยู่ พื้นที่เต็มเราเด้เดี๋ยวรอที่ใหม่ก่อน ที่ใหม่ก็จะเลี้ยงเหมือนตัวแหละจะเลี้ยงหมูหลุมอยากเลี้ยงหมูหลุมคือกัน
นี่ไง นั่นบ่ ได้ปุ๋ยน้ำเนาะ
แต่ว่าอยากเลี้ยงหมูป่าเด้
หมูป่าวะ
เอออาจจะเป็นหมูป่าหรืออาจจะเป็นหมูแคะอะไรอย่างเงี้ยนะ เลี้ยงเอาขี้มันคือกัน
เขาเห็นเขาเจ้าอันน่ะส่วนหลายเขาเจ้าสิเลี้ยงแต่ตัวแม่เนาะ
เดี๋ยวเราไปเก็บอันนี้ได้ไหมไปเก็บหมากส้มที่หมากมะนาวที่มันร่วงได้
เก็บยัง ได้เมื่อวานไม่ได้เก็บเทือนบ่ ลูกที่เอาไปล่วงนี่เอาไว้ไปเฮ็ดสไลด์ได้บ่เลย
ได้แต่ไม่ดีหรอกเอาไปทำน้ำหมักดีกว่า
อ๋อ
เราก็ไปซอยเข้าถังหมักเรา
เดี๋ยวมาเบิ่งฟากนี่เนาะ น้องว่าอันนี้มันโอ้คิดว่าอันนั้นเนาะ งอนบ่กวนตีหนาวเด้
ไหน กวนตัวเนี่ยเห็นไหมมันล้มต้นเอื้อยนะ
น้องก็ยังว่าแหละนี่มันล้มหรือธรรมชาติบ่
มันเดินไม่มันเดินมาชนล้มนี่แล้วเอื้อยเอาขึ้น3 รอบแล้วนี่
อันนี้นี่วะ
อันนี้มะนาวยูเลกานี่ คือเป็นเลมอนยูเลกาเขาเรียก เอาผิวเห็นไหมฝรั่งที่เขาขูดผิวไปทำอาหารอ่ะ
โดย
นี่แหละต้นเนี้ย ที่เขา
บ่ได้เอาเสือกมามัดเนาะ คันเสือกมัดคือสิอยู่น้องว่า
เดี๋ยวเปิดมาทำแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มาชนล้มอีกแน่ๆเลย
นี่เอานี่มัดนะ เดี๋ยวก็ไปอีกเนาะแล้วอันนี้เอ้ยใส่เพื่ออย่างนี้
ไหน อันนี้สมัยก่อน ตอนมะนาวมันมีเพี้ยลงเนาะ เราเอา น้ำกากน้ำตาล
อ๋อ
ใส่เข้าไปแล้วก็ละลายน้ำไว้กลางคืนผีเสื้อกลางคืนเขาจะมากินความหวานแล้วเขาปีกเขาจะเปียก
เฮ้ย ผีเสื้อมากลางคืนนั่นป่ะ
ผีเสื้อกลางคืนเสร็จปุ๊บพอเขาเปียก เขาก็ไข่ใส่เป็นหนอนที่นี่ไม่ได้เพราะหนอนที่กินตามต้นมะนาวเรานี่ต้นไม้เรานี่คือหนอนผีเสื้อกลางคืน
อ๋อ
ถ้าเราฆ่าพ่อฆ่าแม่มันแล้ว มันก็จะ ไม่ขยายพันธุ์
มันก็ตุยเนาะ
มันก็จะตายอยู่ในนี้
<laughs> อะไรมันก็ตุยนะ
มันก็ไม่ มันก็ไม่มีไข่
<laughs> อันนี้เป็นอย่างเอ้ยคือได้ครอบอันนี้ ง่วยละวะติ
ทั้งคนทั้งวัว เวลายามนั้นมันเดินชนเนาะ มันแตกมันหักมัน PVC เฉยเราก็เลย เอาท่อครอบเอาขวดครอบแล้วก็หล่อไว้ให้ไม่หัก
โดย
ไม่งั้นพอนานๆไปมันกรอบชนนิดเดียวมันก็แตก
อ๋อ
อันนี้วิธีช่วยให้มันอยู่ได้โดนขึ้น
ก็คือ เจ้าปัญหาสองตัวนี้นำ
ด้วย <laughs>
ล่านะช่วงมันผสมนี่เอ้ยไปเอาเสื้อมาใส่เอาอันบ่ให้หมอมาเฮ็ด
มีทั้งแบบหมอเฮดมีทั้งเอาโตผสม
ผสมพันธุ์เนาะ
ซึ่งอย่างแม่นี่รอบนี้อาจจะเป็นหมออาจจะเอาเชื้อมาผสม แต่ลูกสาวนี่เป็นท้องแรกเป็นผู้สาวใหม่นี่
ผู้สาวใหม่วะนี่ผู้สาวเก่าละผู้สาวเฒ่า
นี่ผู้สาวเท่าแล้ว
เอ๊ะ ลูกไปเพิ่นสิมักเนาะ มักอยู่ได้เนาะคันลูกให้เนาะ
ใช่
มันมีตัวนั้นตัวนี้มาจับมันดิ
เออ ได้เกาไหม
ได้อาบน้ำให้มันบ่
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อผู้สาวไปแล้วเด้อไม่ได้อาบดอก
บ่ได้อาบเลยเนาะ
อันนี้เขาจะ
อาบบ่ได้เนาะอาบได้บ่
วนแม่เขาไปทางอื่นแล้วเด้
ฮะ
เขามาวนแม่เขาชนแม่เขาให้เดินไปทางอื่น
บ่เอาไปน้ำอ่ะนี่
เออเอาไปก็ได้ไป
อันนี้
อันนี้ไว้เลยเดี๋ยว
ไว้ให้ไอ้รถอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
ทำปุ๋ย
อ๋อเฮ็ดปุ๋ยต่อปุ๋ยไก่อีก
ไก่ไง เออปุ๋ยไก่
มีอย่างที่เอ้ยบอกเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยในนี่ <laughs> อันนี้ก็ปุ๋ยเมิดเนาะ
เอาเป็นเกษตรกรก็ต้องขยันเฮ็ดปุ๋ยตัวเนาะ
อันนี้เด้
อันนี้ก็ไก่ชนทั้งหมดเลย
โอ้ไอ้โรดนี่กะขยายไก่นี่ไก่ส้นแล้วนี่หลายกว่าไก่เอ้ยแล้วนี่
<laughs>
<laughs> จักตัวแล้วของไก่ไอ้โรดนี่
โอ้
หลาย
นี่ลดแล้วได้สมัยก่อนเป็นพัน อันนี้ลดแล้วเหลืออาจจะเหลือประมาณ500-600 โตคงจะได้อยู่ติ
โอ้ย เบิ่งปุ๋ยน้ำปุ๋ยสังเคราะห์แสงนี่มันเหม็นบ่
เออ <laughs> จะจกข้าวเหนียวกินไม่ได้เด้อแรงนี้น่ะอย่าไปโดนน้ำมันเด้อ
โอ้ขนาด หอมกุนจากเตาเลยนะทุกคน
คือ เขาแก๊สไข่เน่ากินเป็นแก๊สไข่เน่าอาหารเขาคือเหมือนกับไข่เน่าอ่ะ
เลย เลย
เออ
คันถือมันละแม่นเซ็ตมันบ่
อย่าจกข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวกินบ่ได้นะ
<laughs>
เออ
ไปเบิ่งไอ้โรดเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
นะ เลี้ยงปลากัด
หลายแนวขนาดนั้นไอ้โรดเนาะ
เออแก้เหงา
แก้เหงาอีก นี่
รถไก่เธอกี่ร้อยตัว500ถึงไหม
ฮอดบ่500ฮอดอยู่เลยเนาะ
บางไปหลายนะบ่ถึงดอกแต่ก่อนเป็น
มาเบิ่งไก่น้ำเพิ่นในเด้อทุกคนเด้อไก่หนุ่มเด้อไก่ซน มีสายพันธุ์โหดๆบ่
มันโหด
นำเข้าพอพันธุ์น่ะ
ไว้เนาะ
แพงสุดน่ะ
สายมันนี่แดง
โอ้มันนี่แดงก็มีว่ะ โอ้แต่กี้น้องเลี้ยงไก่เด้น้องฮู้เด้
สายแบบมันนี่แดง
<laughs> เลย
เข้ามากับพวกสายนมลงมี
อันนี้ไอ้เพิ่น เบิ่งป่าเนาะอันนี้สิเป็น เวียกประจำวัน
เรียกมาทำไม เฉพาะช่วงนี้
อันนี้เด้อทุกคนเด้ออันนี้เมล็ดพันธุ์เนาะสามารถสร้างน้ำเอื้อยเพิ่นได้เพราะว่าอันนี้เป็นเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเองเลยแบบอินทรีย์เลยทุกคนแล้วก็สิมีหลายสายพันธุ์ในทุกคนสลัดของเรานี่แต่ละคู่นี่บ่แม่นสายพันธุ์เดียวกันบ่ได้นี่ คนละสายพันธุ์เลยเราว่ามีสาวกว่าสายพันธุ์บ่เอ้ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็สิเขียนในพร้อมนี่อันนี้ เรดโอ๊ตเนาะ
Red Oak
เล็กโอ๊ก
ใช่
กอไก่ไปนี่
คอควาย
อ้าวคอควายเป็น
ออกเสียงโอ๊กไงคอควาย
โอ๊กโอ๊กบัวได้ใส่กอ
เออต้นโอ๊กไงไม้โอ๊กไง
โอ้โห
เออ
เริ่มยากแล้วเนาะภาษาไทยนี่ก็ได้
อันนี้เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษ
แม่นบ่
เออทับศัพท์ภาษาอังกฤษมาเด้ มันก็เลยมีตัวคอควาย
เอ้ยมีเมล็ดอย่างขายได้
ประมาณนี้
โหปั่นอันนั้นคันว่าอันน่ะคันว่าเอ้ยขี่รถจักรล่ะเอาของไปนำนี่เนาะสิว่าอุปกรณ์ใส่เบ็ดเอ้ยได้นี่ <laughs> ส่วนหลายเขาเจ้าสิมักซื้อได้เดี๋ยวนี้ โอ้โหทุกคนเบิ่งแม่นี่เป็นเมล็ดพันธุ์เนาะ มันไผอยากได้ก็สนใจก็ถามซื้อนำเพิ่นได้เนาะมีผักกาดหอมใบแดง อันนี้ขายถุงเท่าใดเอ้ย
ถุงละ25
25,000 กีบบ่โอ้แพงเนาะ
25 25 25 บาท
<laughs> นี่อันนี้เป็น กินเดลอ
อันไหน
กินคอรอด
กินโคล
<laughs> กินคอโล
กินโคลเออภาษาอังกฤษ
มีหลายอันเลยทุกคนมีหลายถุงเติบอยู่แต่ว่ามีกะในโซนจำกัดได้ทุกคนเด้อ2 3 4โอ้ยหลายอยู่ แต่ว่าบางอันก็น้อยเนาะเอ้ยเนาะ
หลายหลายหลายอยู่ในตู้เย็น
ตู้เย็นก็มีอีก
เราแพ็คมาแค่นี้
ใครอยากได้เด้อติดต่อได้เด้อทุกคนจากเพจ กิน
การ์เด้นทรีนี่เด้
การ์เด้นทรีเอ้าเหี่ยงวะสิลืมไปละ
นี่เด้นี่เด้เห็นไหมนี่มันมีชื่อข้างล่าง
จนสิลืมไปละ นี่เด้อทุกคนเนาะเบิ่งเบอร์โทรนี่อยู่นี่เลย แอบคือสิบ่เห็นดอกเนาะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิเขียนเขียนเขียนแล้วก็ไว้นี่อันนี้ก็คือสิแม่น
เวลาเราไปขายของหรือเวลาอันนี้พ่อเองเก็บเมล็ดเอง
เพาะอีกเนาะ อ๋อเพราะว่าเอื้อยเพิ่นไปขายอยู่ริมของในเนาะวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์ไปขาย
มื้ออื่นนี่แหละ
แต่ว่าไม่ได้เอาแนวนี้ไปแนวนี้เวลาเราออกงานของหลวงนะเราถึงได้เอาไป
เดี๋ยว อ๋อโอ้เห็นเอื้อยไปมีโอกาสไป จะได้เอิ้นไปกราบหรือว่าไปเข้าเฝ้าอัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ไป รับเข็ม รับเข็ม กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
เข้ม แม่นแม่นเห็นรูปเอื้อยเพิ่นไป
ว่าเราทำเกษตรอินทรีย์ เป็นของสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย อ่า
อ๋อ
ใช่
ที่จริงเอื้อยวันนี้ใส่กิจกรรมเลยทุกคนกิจกรรมเรื่องเกษตรนี่ต้องเห็นหน้าเอื้อยเพิ่นเนาะ <laughs> เพราะว่าคันว่าทุกคนว่า
ของจังหวัด แค่ภายในจังหวัดหนองคายนั่นแหละ
เบิ่งคนทุกคนเบิ่งจาก Facebook นี่เบิ่งออกเลยเด้ เบิ่งจากหน้าเพจ Facebook เบิ่งจาก Facebook คันว่าเห็นเขาเจ้าแชร์อย่างไรหรือว่าบ่ซั่นก็ เข้าไปเบิ่งตามหน้าเฟซนะหรือว่าได้ดินโทรศัพท์ได้ประมาณ5นาทีสิฮู้ถึงนิสัยใจคอของแต่ละคนเลยในช่วงนั้นเขาเจ้าสิสนใจหยังเพราะว่า Facebook นี่คันเฮาสนใจหยังมันออกขึ้นหมดคือสมมุติเฮาสนใจเรื่องเกษตรสินะบ่ว่าสิเป็นเรื่องผักเรื่องเบี้ยไม้หยังขึ้นมาเต็มเลยแล้วตอนตัวเรียนสถาปัตย์ทุกคนมันก็สิขึ้นพวก การออกแบบอาคาร ผังเมืองอย่างต่างๆมันสิขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้สนใจเรื่องเกษตรเลื่อนไปนี่เห็นแน่นอนเรื่องเกษตรเลื่อนไปประมาณ ห้าหน้าซะไปห้าหน้านี่สิเห็นรถสิมีรถประมาณ2 หา 3หน้า <laughs> อันนี้เขาต้องมาเคาะๆเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกัน
เคาะใส่กล่องใหญ่ไหมโดย
ฮะกองใหญ่บ่อ่ะ
กล่องใหญ่ง่ายกว่าเด้แต่ว่าเราตบเอาเหมือนเมื่อกี้นี่แหละแต่ว่า
กองใหญ่ก็ได้มะ โอเค
เราใช้ในกล่องใหญ่
นี่อันนี้ก็มีอันนี้ก็มี
อันนี้มันน้อยโพดอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อู้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นี่ทุกคน มาเบิ่งนำกันเนาะ ว่าอันนี้เป็น เราสามารถแบบเคาะแล้วก็ อันนี้เป็นเอ้ยเพาะเอ้ยเอาป้าไว้ด่วนไปได้ละ
โอ้อันนี้ตั้งแต่ มกรา
มกราคือ
เราเก็บเราต้องเพาะเมล็ดเนี่ยปะเดือนกันยาเดือน9
เดือน9โอเค
แล้วพอมันแก่มันจะแก่เมล็ดแก่นี่ก็คือประมาณเดือน12เราก็ค่อยๆเก็บ
ที่จริงอันนี้มันต้องได้ใช้เวลานะทุกคนคันว่าที่ไปเพาะเองเพาะได้แต่ว่ามันต้องได้ใช้เวลาเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
ทุกอย่างมันใช้เวลาหมด อันนี้ต้องมาตบๆเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกลัวมันสิได้เนาะ <laughs> ไผว่างๆมาตบช่วยเราก็ได้เด้อแล้ววะ <laughs> มาครับมาเฮ็ดอันนี้เนาะมาเฮ็ดอันนี้มาช่วยเอ้ยเพิ่นเนาะ ตบๆนี่แหละมืดมือเพราะว่าที่จริงก็มืดซำนี้แหละน้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอ้ยเพิ่นว่ามืดแล้วก็มืดเด้มืดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดได้เอ้ยเพิ่นว่า <laughs> อีแท้
หมดแล้วหมดเลย
เป็นแผน <laughs> เป็นแผน <laughs> นี่ตบออกมาแล้วเอาตัวที่ตบแล้วเบิ่งนี่
อันนี้เราเอาไปทำเป็นกองปุ๋ยหมัก
อ๋อ
เราก็จะไปกองไว้ข้างหลังเป็นปุ๋ยหมัก
ตัวนี้เนาะเอ้ยเพิ่นสิไปเฮ็ดปุ๋ยหมักต่อทุกอย่างที่เฮ็ดมาเอ้ยเพิ่นบ่ได้ทิ่มเลยทุกคน ยกเว้นกระดาษนี่เห็นบ่
กระดาษ
<laughs> นี่ทุกคนอันนี้ตบมาแล้วมันสิเป็นประมาณนี้เด้อนี่
แล้วก็ต้องเอาไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง
นี่ แม่นจนกว่าสิได้เม็ดที่ว่าอยู่ในกล่องเฮาให้เบิ่งเมื่อกี้แหละต้องได้ค่อยๆใจที่จริงเท่าไหร่ก็25 บาทว่ะ
จ้ะ25 บาท
25 บาทนี่บ่แม่นว่า บ่ได้แพงเลยทุกคนมันถูก ไปบ้านได้หลายปานใด
โอ้ประมาณ300 กว่าใน300กว่าต้นน่ะเม็ดละหนึ่งต้น
อ๋อ เม็ดละ1ต้นแต่ว่าอยู่ในอยู่หั่นประมาณ
300เม็ด
เป็น300พุ่นเนาะ เลยต้องเล่นเอาไปใส่แว่นตาแล้วค่อยๆใจ1 2 3 <laughs> โอ้แม่นเพิ่นก็กล้าๆเอาเนาะแต่ว่ามันสิอยู่ในราวๆนั่นเนาะ
เห็นไหม ใช่จ้ะ
<laughs> ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนชีวิตเกษตรหรือว่าชีวิตประจำวันเนาะก็คือ เห็นเอื้อยเพิ่นก็ มีเวลาว่างก็มานั่งนี่แหละตบๆแต๊บๆอยู่นี่แหละมืดมือมืดมือบ่ว่าการสิเฮ็ดปุ๋ยบ่คันสมมุติว่าในช่วงเฮ็ดปุ๋ยเพิ่นก็เฮ็ดหลายๆทุกคนก็เบิ่งอยู่ในกล่องเต็มเลยจักปุ๋ยหยังต่อปุ๋ยอีหยัง แนวบ่เป็นตาเราก็เอามาเฮ็ดปุ๋ยเนาะ <laughs> ก็มีหลายอย่างเนาะบ่ว่าสิเป็นได้ยินบ่สุดก่อนที่เราเอาน้องหมูทุกคนหรือว่า เขาเอิ้น
ลกหมูบ่
ลกหมู หรือว่าภาษาลาวเอิ้นว่าหยังว่า
น้องหมู
บ่แม่น กะลกนี่คือกันล่ะบ่แต่ว่ามันน่าจะบ่แม่นตัวหล่อนะ
ลอลิงกอไก่เปล่า
หยังวะ
น้องกล้วยน้องงัวแหละ
บ่แม่น
ภาษาลาวเขาจะมีศัพท์เฉพาะหรือเปล่า
น้องควายน้องงัวมันก็อีกต่างหากอีก สับสนภาษาตัวเองทุกคนเด้
บ่อันเดียวกันนั่นแหละ มันก็คือน้องหมูแหละ
หกนี่แหละ
เออฮอนฮกฮอนฮก
หกแมว หกแมวหกเมียแต่ว่าเขาเจ้าซีเขาเอิ้นหกแมวเขาเจ้าบางคนที่เอาไปแบบว่าค้าขายมาเนี่ยอยู่ไทยคือกันบ่
เออใช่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 
แม่นบ่เขาเจ้าก็สิมีพิธีกรรมหยังหรือว่าจิเจียมสามหางประมาณนี้น่ะมีบ่อยู่ไทยคือกันแม่นบ่
ใช่ อ่าอ่า มี
เห็นบ่อยู่ไทยอยู่ลาวก็มีส่วนคล้ายกันหลายเด้อทุกคน <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวตัวสิเฮ็ดอันนี้ก่อนเด้อเฮ็ดอันนี้แล้วก็ให้มันแล้วมื้อนี้แหละเห็นบ่มันยังมีหลายๆอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะแล้วก็อย่าลืมไปฝากกดติดตามเพจ Garden Tea เด้อทุกคนเด้ออันนี้ มาพึ่งพาอาศัยกันและกัน <laughs> อย่าลืมเด้ออันนี้ขอให้ทุกคนไปกดติดตามให้แน่เนาะเพื่อสิได้อยากมีความรู้หรือว่า อยากได้ผลอยากได้อหย่างต่างๆก็สามารถติดตามหรือว่าแชททางข้อความหาเพิ่นได้เนาะเบอร์โทรก็มีอยู่ในเพจนั่นแหละเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า